สวัสดีค่ะ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Charm วันนี้แอดก็จะมาสรุปแล้วก็รีวิวแบบรวบรัดกับ Miraculous ภาค 4 ตอนที่ 20 Qilin นั่นเองค่ะ เอาจริงๆไหม ตอนที่ดูตัวอย่างของ episode Qilin นะคะ แอดก็คิดแล้วว่า เฮ้ยทำไมคนที่ใจเย็นอย่างซาบี แล้วก็เป็นคนจัดการอะไรได้ดีในชีวิตนะคะ ถึงโดนจับแล้วก็โดนอาคูมาสิงอีกนะคะ ก็พอได้มาดูตอนเต็มนะคะ พอได้มาเจอกับสีงี่เง่านะคะ แอดโคตรเข้าใจแล้วว่าทำไม Qilin ถึงโดนนะคะ เรามาทำความรู้จักกับงี่เง่าคนแรกกันนะคะ งี่เง่าคนแรกนะคะ ก็คือนักธุรกิจหน้าซีดคนนี้นะคะ เป็นคนพิการค่ะ พิการทางใจอะ่ะ คือไปยืนตรงที่นั่งพิเศษแล้วก็ไม่หลีกทางให้นะคะ พอมีคนต้องการใช้เนี่ย นายไม่เห็นหรือไง ส่วนงี่เง่าคนที่สองนะคะ ก็คือคนตรวจตั๋วค่ะ คนนี้นะคะ โอ้โห เก่งกฎหมายมากค่ะ กฎหมายมาเต็มนะคะ แต่จริยธรรมกับเหตุผลไม่รู้ทิ้งไว้ไหนหมด ส่วนคนงี่เง่าคนที่3นะคะ คือโรเจอร์ค่ะ พ่อของซาบรีนานะคะ เป็นตำรวจที่ว้าว โดนหลอกง่ายเหลือเกินนะคะ แบบเฮ้ยนายมีความคิดของตัวเองไหม ทำไมคนตรวจตั๋วบอกนายนิดหน่อยนะ ก็แบบโอเค เราจะเอาตามงั้นละ ส่วนคนที่เง่าคนที่4นะคะ ก็คือคนขับรถเมล์ค่ะ คนที่ไม่ได้คิดจะช่วยซาบีนเลย หรือว่าช่วยละ แต่ว่าในโชว์ไม่ได้เอาฉากนั้นมาให้ดูนะคะ ก็ไม่เข้าใจนะคะ คือนายเป็นคนที่เห็นผู้โดยสารแตะตั๋วนะคะ นายก็บอกไปสิว่าเห็นสองแม่ลูกคู่นี้เขาจ่ายโดยสารแล้ว แบบแตะตื้นแล้วอะค่ะ ต่อหน้าต่อตาคุณโหรอบหน้าไม่ต้องกินจูเคสนะคะ เผื่อสมองจะได้ทำงาน เรื่องก็เป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือว่าเมเนตออกไปซื้อของขวัญวันเกิดให้ซาบีนะคะ ซึ่งก็คือแม่ของเมเนตนั่นเองนะคะ แต่ว่าก็กลับมาขึ้นรถเมล์ไม่ทันนะคะ เสร็จทีนี้ทั้งตั๋วรถเมล์เงินแล้วก็บัตรประชาชนก็อยู่ที่กระเป๋าซาบีนนะคะ แล้วจะบอกว่าอ้าวแล้วกระเป๋าซาบีนไปอยู่ที่เมเนตได้ไงนะคะ เพราะว่าเมเนตเนี่ยยืมเงินแม่เพื่อไปซื้อของขวัญวันเกิดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะจบที่คนขับรถเมล์นะคะ เป็นคนบอกว่าแบบเราเห็นแล้วนะคะว่าสองคนนี้แตะตั๋วอะไรเรียบร้อยแล้วนะ แต่ไม่ค่ะ หรือไม่ก็ยังมีโอกาสอีกนิดนึง คือรู้สึกว่าคนตรวจตั๋วนี่แบบ น่ำคอนมากเลยนะคะ คือเมเนตเขาอุตส่าห์โทรมาแล้วนะเว้ย แทนที่จะรับสายทั้ง3คนจะได้รอให้เมเนตมาโชว์ตั๋วนะคะ เรื่องจะได้จบ แต่พอดีว่าคนงี่เง่ามันเยอะไปหน่อยใน episode นี้นะคะ เรื่องนั้นก็เลยจบแบบนี้แทนนะคะ ก็คือไม่มีใครสู้กับ Qilin ได้เลยนะคะ ladybug ก็เลยสัญญาว่าจะปล่อย Qilin ไปนะคะ พอแค่นัวชิงกุญแจสำเร็จนะคะ แล้วก็ให้แมไลดี้ปล่อยตัว Qilin จากกุญแจมือนะคะ แล้วก็ให้ Qilin เป็นคนตัดสินใจเองว่าจะเอายังไงต่อดีนะคะแรก Qilin ก็จะเอา Miraculous ตามที่ Channel Morph บอกแล้วนะคะ แต่ก็ฉุกคิดได้ว่าถ้าเกิดว่าทำอย่างนี้แล้วนะคะ มันก็จะไม่ยุติธรรมนะคะ เหมือนกับที่ตัวเองโดนมาหมาดๆนะคะ ก็เลยปลดตัวเองจากการควบคุมของ Channel Morph พอ Ladybug และแคทนัวเจรจาเรื่องของซาบินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะกับคนตรวจตัวนะคะเมเนตก็เลยโผล่มาแล้วบอกว่าอ่ะตัวเองเนี่ยจะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้เอง เพราะว่าเป็นคนที่ก่อเรื่องก็จบประมาณนี้นะคะสำหรับ Miraculous ภาค 4 ตอนที่ 20 Qilin ใครยังมีข้อสงสัยหรือว่าไม่ชัดเจนเกี่ยวกับตอนนี้ก็ comment ได้ที่ด้านล่างของ comment ได้เลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ